เอโทวงแหวนลำลูกกาค่ะ เป็นโครงการคุณภาพบ้านอนันดานะคะจำนวนบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลังเท่านั้นเอง บรรยากาศเนี่ยเป็นส่วนตัวส่วนตัวมันน่าอยู่เงียบสงบจริงๆ แล้วก็ทำเลติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า perfect ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ในพื้นที่ที่บรรยากาศดีมากๆเลย มาดูโครงการที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพจากอนันดา Development ค่ะ ซึ่งความมีคุณภาพของเขาเนี่ยจะเน้นอยู่ สาม ประเด็นหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของ Location เรื่องของงานดีไซน์ แล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัย วันนี้เรามาอยู่กันที่ เอโท วงแหวนลำลูกกา คือพอเข้ามาในโครงการนี้ครั้งแรก ความรู้สึกก็คือเงียบสงบเป็นส่วนตัวดีจัง เพราะว่าในโครงการนี้นะคะ มีเฉพาะบ้านประเภทบ้านเดี่ยว รวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยูนิตเท่านั้น ขนาดเนี่ยกำลังดีกำลังสวยเลย แล้วก็ขณะเดียวกันพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ กว้างเลย รวมไปจนถึงแนวคิดการออกแบบธีมคอนเซปต์โครงการทั้งหมดเนี่ยเป็นโมเดิร์นที่เข้ากับยุคของสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่ ตั้งแต่ main gate ตั้งแต่ซุ้มทางเข้า เข้ามาจนตัวบ้าน เข้ามาจนถึงพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ เห็นไหมคะ มีความเป็นโมเดิร์น แต่ขณะเดียวกันก็สอดแทรกในเรื่องของพื้นที่สีเขียว ต้นไม้ใหญ่ๆ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ คือมันจะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นสบายๆ แล้วก็มีชีวิตชีวาด้วยนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ไหนๆมาอยู่พื้นที่ส่วนกลางแล้ว เราดูรายละเอียดนิดนึง ที่เห็นอยู่ด้านหลัง ก็คือ คลับเฮาส์ ค่ะ สองชั้นนะคะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีมุมสำหรับนั่งเล่น มี fitness room แล้วก็สวนตรงนี้เขาเรียกว่า เอโทพาร์ค ค่ะ โอ้โห เป็นสวนที่สวย มีลู่วิ่ง jogging track มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน คือตอนเช้าๆเย็นๆเนี่ย ลูกบ้านจะมาวิ่งออกกำลังกาย มานั่งเล่นพักผ่อน มารับลม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ โอ้โห แล้วก็รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความปลอดภัย หน้าซุ้มโครงการนะคะ รปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลูกบ้านจะมี Auto Access Card ค่ะ ให้เปิดปิดไม้กระดกอัตโนมัติ เข้าออกโครงการได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันดีกว่า สำหรับที่เอโทวงแหวนลำลูกกาในวันนี้นะคะ พาคุณมาดูบ้านเดี่ยวค่ะ ซึ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยพลอตที่ดินของบ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบสาม ตารางวาขึ้นไปค่ะ sizing ตัวบ้านหรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันหลักๆ ที่เขาเตรียมไว้ให้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ที่จอดรถ สอง คัน เป็นโรงรถในร่มนะคะ จอดใต้ชายคา ไม่ต้องจอดตากแดดค่ะ รถเราจะได้ไม่ร้อนมาก งานดีไซน์ของตัวบ้านก็อย่างที่เห็นแล้วก็เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเขาเน้นที่ความเป็นโมเดิร์นร่วมสมัยเข้ากับยุคสมัยที่คนรุ่นใหม่กำลังนิยม เน้นความเรียบง่ายไม่หวือหวา แล้วก็การเลือกใช้ทรงหลังคาเนี่ยก็มีความสำคัญ หลังคาที่นี่เป็นหลังคาทรงปั้นหยานะคะ ซึ่งมันเหมาะมากเลยนะสำหรับภูมิอากาศบ้านเรา ชายคาที่ยาวคลุมตัวบ้านทุกด้านเนี่ยจะช่วยป้องกันทั้งแดดส่องเข้าตัวบ้าน แล้วก็เวลาที่ฝนตกหนักๆ ก็จะไม่สาดเข้าตัวบ้าน มีประสิทธิภาพดีมากๆเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูในบ้านกัน เห็นไหมคะ บริเวณด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง สามารถจัดสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติม สร้างบรรยากาศดีๆในการอยู่อาศัยได้อีกเยอะเลยทีเดียว ด้านนี้ค่ะ เข้าบ้านกัน เข้ามาแล้วค่ะ นี่คือบ้านเดี่ยว เอโทวงแหวนลำลูกกานะคะ หลังนี้ sizing ย้ำอีกทีหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร คือเข้ามาแล้วเนี่ย โปร่งสบาย เพราะว่าด้านหน้าเห็นไหมคะ ประตูบานเลื่อน กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ด้านข้างมีหน้าต่างก็บานใหญ่ ด้านหลังก็มีหน้าต่าง คือแสงธรรมชาติสามารถเข้ามาภายในพื้นที่บ้านเราทุกทิศทาง พอบ้านสว่างเนี่ยมันจะเกิดความน่าอยู่ขึ้นทันที แล้วพอเราเปิดบานเลื่อนหน้าต่าง เปิดบานเลื่อนประตู การถ่ายเทอากาศ ลมก็จะโฟลว์เข้ามา ก็นี่คือบรรยากาศที่น่าสบายที่อยู่อาศัยได้อย่างสบายนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ layout ของตัวบ้าน จะบอกว่าการวาง layout เนี่ยง่ายๆค่ะ ไม่ต้องซับซ้อน นั่นก็คือพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเป็นโถงกลางใหญ่ๆ กว้างๆ ลึกๆเลย เปิดตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเพื่ออะไร เพื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น common area ครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน เพราะฉะนั้น ให้พื้นที่กว้างๆแบบนี้คุณสามารถจัดได้ตามไลฟ์สไตล์ตามความชอบ บ้านตัวอย่างทำให้ดูค่ะ โซนด้านหน้า เห็นไหมคะ เป็น living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัว โซฟาตัวนี้ถ้าคุณว่าเล็กไปพื้นที่ยังเหลือค่ะ จะเอาเป็นรูปตัว L ก็ได้ มีโต๊ะกลางตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ชั้นวางทีวี ชั้นวางของโชว์ต่างๆ อันนี้ไอเดีย decorate เนี่ยแล้วแต่นะ แต่ละคนชอบสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วมาดูด้านใน เนี่ยคุณดู เห็นไหมคะ Space คือพื้นที่ความเหลือของพื้นที่เนี่ยมันทำให้แต่ละส่วนเนี่ยมีความหลวมๆสบายๆไม่แน่นเลยโต๊ะอาหารวางด้านในนี่สี่ที่นั่งคุณจะขยายเป็นหกที่นั่งก็ได้นะอาจจะเปลี่ยนทิศอ่ะวางในแนวนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาส่วนด้านนี้ที่ต่อเนื่องกันมันก็คือความสะดวกในการใช้พื้นที่ ฝั่งนี้จะทำเป็นส่วนของห้องครัวไว้ให้นะคะซึ่งบริเวณห้องครัวเนี่ย เห็นไหมคะ หน้าต่างด้านข้างระบายอากาศได้ด้านหลังก็ทำได้หรือจะทำเป็นครัวฝรั่งแบบนี้เปิดโล่งแบบนี้ก็ทำได้แล้วครัวไทย ก็ใช้พื้นที่หลังบ้านให้เป็นประโยชน์นั่นเอง นี่ไง โอเคมากเลยนะ สวยเลยแหละ แล้วแต่ค่ะ ความชอบของแต่ละบ้านการตกแต่งแต่ละบ้านการต้องการพื้นที่ใช้สอยของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันมีพื้นที่เตรียมไว้ให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับความชอบเข้ากับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคุณได้สบายมากเลยอ่ะด้านนี้ก่อนโอ้ ห้องน้ำชั้นล่างกว้างค่ะดู โซนแห้งอยู่ตรงนี้นะคะพื้นที่ shower อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำกว้างค่ะใส่ฉากกั้นอาบน้ำเข้าไปแค่นั้นนะจบเลยหน้าต่างระบายอากาศมี โอเคมากเลยอ่ะ ชอบจังห้องน้ำกว้างสบาย อันนี้ทำไว้เผื่อรองรับส่วนไหนคะยังมีฝั่งนี้ มีห้องอเนกประสงค์ของชั้นล่างเตรียมไว้ให้โอ้โหดูสิ ชอบการวางตำแหน่งของห้องเพราะว่าห้องนี้จะยื่นออกมาจากตัวบ้านหลักนั่นทำให้เกิด หน้าต่างค่ะช่องเปิดรับแสงนี่ดูสวนด้านหน้าของบ้านก็ได้ด้านข้าง เห็นไหมคะก็สามารถปลูกต้นไม้ที่มันเป็นทรงเชฟสวยๆนะเป็นต้นโมกเป็นรั้วต้นไม้สีเขียวโอ้โห มองไปทางไหนมันก็สบายตาที่บอกว่าห้องนี้อเนกประสงค์เพราะว่าถ้าบ้านที่มีผู้สูงอายุคุณก็จัดเป็นห้องนอนที่สี่อยู่ชั้นล่างตรงนี้ได้สะดวกปลอดภัยไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดห้องน้ำก็ใช้งานได้ง่าย ไซซิ่งของห้องชุดเตียงตู้เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัววางได้ลงตัวค่ะหรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุเนี่ยเห็นไหม จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวจะเป็นอ่า entertainment room ไหมห้องดูหนังห้องฟังเพลงใส่วัสดุซับเสียงเข้าไปนะโอ้โห happy ที่สุดแหละหรือว่าถ้าเป็นขาเกมเมอร์ นั่ง cast เกมในห้องนี้เป็นส่วนตัวส่วนตัวค่ะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ อ่ะมาดูบนชั้นสองค่ะ ชอบจังเลยโถงบันไดเนี่ย เห็นไหมคะ เปิดรับแสงทำให้โถงบันไดของเราเนี่ยสว่าง เวลาเดินขึ้นลงก็ปลอดภัย แล้วนอกจากนี้ก็ยังเปิดระบายอากาศระบายลมได้ด้วย เนี่ยบานนี้เจ๊บอืม ข้างบนนะคะสามห้องนอนกับสองห้องน้ำมาดูกัน Master Bedroom ของเราค่ะ โอ้ กว้างมาก คือชอบนี่ดูสิ หน้าต่างบานย้ายใหญ่ คือรับแสงธรรมชาติได้ดีมากๆ แล้วตรงนี้อ๋อเดี๋ยวให้ดูค่ะ มีเป็น bay window ด้วยนะ นั่นก็คือเป็นกระจกเข้ามุม มันก็จะเพิ่มมุมมองของสายตาของเราให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น รับแสงธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น sizing ของห้องนะคะก็คือพื้นที่หน้าบ้านทั้งหมด แล้วก็ layout จริงๆของห้องก็คือจะเป็นห้องเปิดโล่งทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือส่วนของงานตกแต่งที่โครงการทำให้ดูว่านอกจากส่วนนอนที่เป็นเตียง king size ใหญ่ๆ มีโต๊ะข้างครบ มี bench ปลายเตียงได้แล้วก็ยังสามารถจัด ให้มี partition นะ เป็นชั้นวางทีวีไปด้วยในตัว แล้วก็กั้นส่วนของ walk-in closet ได้ด้วยอยู่ด้านนี้ค่ะ การตกแต่งการ decorate เนี่ยแล้วแต่คุณนะคะชอบแนวไหน แต่ทำให้ดูว่าเนี่ย สามารถมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ด้านนี้ ก็เปิดออกไปที่ระเบียงหน้าบ้านได้ เป็นระเบียงส่วนตัวใน Master Bedroom โอเคเลยอ่ะ แล้วก็การใช้งานก็สะดวก เพราะว่าจากห้องแต่งตัวมันก็จะต่อเนื่องกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom นั่นเอง นี่ไง โซนแห้งนะคะ สุขภัณฑ์ด้านนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ shower ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางสำหรับห้องนอนที่สองและสามแชร์ร่วมกันก็อยู่ตรงนี้นะคะโอ้ ห้องน้ำเนี่ยออกแบบให้ใช้งานสะดวกทุกห้อง โซนแห้ง โซน shower แยกชัดเจน หน้าต่างระบายอากาศ มีครบ อ่ะ ห้องนอนที่ จะเรียกว่าอันไหนสองอันไหนสามก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยห้องนอนอยู่ด้านหลัง คือ sizing ของห้องนอนคุณดูสิ วางเตียงใหญ่ได้ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะข้าง ตรงนี้สามารถ built-in เพิ่มในส่วนของชั้นวางทีวี หรือชั้นวางของก็ได้ คือ ขนาดห้องชอบเลยอ่ะ คือมันอยู่แล้วมันสบาย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของครอบครัวคนไหนนะคะ นี่หน้าต่างระบายอากาศด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มี มันจะได้ความสบายสำหรับการอยู่อาศัยที่เต็มที่มากๆเลย อ่ะ ทีนี้อันนี้สองแล้วนะ ไปดูห้องที่สามเป็นยังไง โอ้ก็น่ารักนะ น่ารัก คือขนาดห้องจะกระทัดรัดลงมานิดนึง แต่ก็คุณดูสามารถวางชุดเตียงนอน สามจุดห้า ฟุตนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะอ่านหนังสือ เออ มีโต๊ะข้างแบบนี้ได้อะปลายเตียงก็ได้อีกนะ เนี่ย เออเขาวางงานระบบไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ปลั๊กสวิตช์ต่างๆสำหรับสายเคเบิลสำหรับทีวี หรือว่าอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่ ลงตัวน่ะ คือถ้าสมาชิกไม่เยอะนะ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นห้องนอนให้ครบทั้ง สามสี่ ห้อง ปรับเปลี่ยนการใช้งานตามที่คุณต้องการได้ สะดวกสบายค่ะ พื้นที่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว ไม่ต้องไปทำเพิ่ม ไม่ต้องไปต่อเติมให้มันปวดหัว นอกจากบ้านเดี่ยวไซส์กลางๆที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นครอบครัวขยาย ไม่ต้องกังวลไม่ต้อง worry เลยค่ะ ที่นี่เอโทวงแหวนลำลูกกา มีบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ให้เลือกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร พอไหมคะ ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันค่ะ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน แต่ว่าส่วนที่แตกต่างก็คือแต่ละพื้นที่จะขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโถงกลาง Common Area แล้วก็รวมถึงโถงกลางบนชั้น สอง มีเพิ่มเข้ามา ให้คุณสามารถทำเป็นในส่วนของ Family Area ห้องนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัว หรือว่าใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เห็นไหม ถ้าเป็นครอบครัวขยาย มีเบบีมีลูก มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอยู่ด้วย สามารถอยู่อาศัยรองรับการใช้ชีวิตได้อย่างสบาย เรื่องของ location ตำแหน่งที่ตั้งโครงการค่ะ อำนวยความสะดวกในการเดินทางได้อย่างแน่นอน เพราะว่าตรงนี้อยู่ติดถนนใหญ่ สี่ เลน ถนนลำลูกกาคลองสี่เนี่ยแหละค่ะ หรือว่าถนนพระองค์เจ้าสายนั่นเอง คือการเดินทางเนี่ยจะง่ายมาก เพราะว่าออกจากลำลูกกาคลองสี่นะคะ เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียว ก็ถึงวงแหวนกาญจนาภิเษกเสร็จแล้วก็ต่อเนื่องเข้ากับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ได้เลย สะดวกสบายมาก หรือเลือกใช้รถไฟฟ้าก็ได้นะคะ ตอนนี้สายสีเขียวเส้นทางหมอชิด คูคตนี่อยู่ตรงคลองสอง ขับรถออกไปแป๊บเดียว มีอาคารจอดรถคอยบริการด้วย จอดรถปุ๊บ ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าไปในเขตศูนย์กลางเมืองได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ต้องบอกว่าลำลูกกาคลองสี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ ออกไปหน้าโครงการเนี่ยนะ ร้านค้าร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่มีครบหมดเลย ส่วนในเรื่องของโรงพยาบาล โรงเรียนที่ได้มาตรฐาน ก็ไม่ยากค่ะ อยู่ในรัศมีที่คุณสามารถเดินทางเข้าถึงได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมากมายจนเกินไป นี่แหละค่ะ คือทั้งหมดของมาตรฐานที่เรียกว่าบ้านอนันดา นั่นก็คือ location ดี ติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า อย่างที่สอง การดีไซน์ตัวบ้านเห็นไหมคะ เป็นโมเดิร์นที่เข้ากับยุคสมัยตอบโจทย์ของคนหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี และข้อที่สามก็คือคุณภาพสังคม คุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในโครงการที่นี่บ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดรวมกันแล้วแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยูนิตเท่านั้นได้ความเงียบสงบ ได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย ต้องเข้ามาดูแล้วล่ะค่ะว่าบ้านเดี่ยวไซส์กลางๆ สัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร หรือว่าบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร แบบไหนจะตอบโจทย์ของคุณมากกว่ากัน ที่นี่นะคะ เอโท วงแหวน ลำลูกกา ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ